สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอครับ ยิ่งลักษณ์ดิ้นสู้ต่อ ทักษิณโคม่าเสี่ยงสูง ต้องลุ้นหนัก สิบสาม มิถุนายน หลังจากนี้ต้องรอดูกันว่าเมื่อทีมทนายความยิ่งลักษณ์ชินวัตรยื่นคำร้องต่อศาลปกครองกลาง เพื่อขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่ในเรื่องการจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว หลังเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้ยิ่งลักษณ์จ่ายเงิน หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท แต่ทีมทนายความยิ่งลักษณ์ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ต้องทำให้ลูกความพอใจให้มากที่สุด เลยจะใช้วิธีขอให้ศาลปกครองพิจารณาว่าในยุครัฐบาลเพื่อไทยปัจจุบัน ที่มีการนำข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เปิดโกดังขายในยุคภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ ซึ่งได้เงินมาหลักแสนล้านบาท ทางทีมทนายความยิ่งลักษณ์จึงจะใช้ประเด็นนี้มาเป็นข้อต่อสู้ในการยื่นคำร้องต่อศาลปกครองกลาง เพื่อให้รับคำร้องไว้พิจารณาว่าควรที่รัฐต้องนำเงินดังกล่าวมาหักจากเงินที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้ยิ่งลักษณ์จ่าย ที่ก็คือหากยิ่งลักษณ์ชนะคดีในคดีใหม่นี้ ก็จะทำให้ไม่ต้องจ่ายเงินให้กับรัฐแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการบังคับคดี อายัดทรัพย์ยึดทรัพย์ และหากเงินสินทรัพย์ไม่พอ ก็ไม่ต้องเสี่ยงโดนฟ้องเป็นบุคคลล้มละลาย โดยทีมทนายความยิ่งลักษณ์บอกว่าจะเร่งร่างคำร้องดังกล่าวเพื่อยื่นต่อศาลปกครองกลางต่อไป ที่มีเส้นตายคือภายในไม่เกิน เก้าสิบ วัน หลังศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้เงินเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม จุดแรกต้องดูว่าหากยื่นคำร้องไปแล้วศาลปกครองกลางจะรับคำร้องไว้พิจารณาคดีหรือไม่ โดยศาลปกครองกลางต้องมาดูว่าคำร้องดังกล่าวเข้าองค์ประกอบตามมาตรา เจ็ดสิบห้า ของพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองที่เป็นบัญญัติไว้ในเรื่องการขอให้ศาลปกครองพิจารณาพิพากษาคดีหรือมีคำสั่งชี้ขาดคดีปกครองใหม่ที่มีรายละเอียดคือ มาตรา เจ็ดสิบห้า ในกรณีที่ศาลปกครองได้มีคำพิพากษาหรือคำชี้ขาดคดีปกครองเสร็จเด็ดขาดแล้วคู่กรณีหรือบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสียหรืออาจถูกกระทบจากผลแห่งคดีนั้นอาจมีคำขอให้ศาลปกครองพิจารณาคดีพิพากษาหรือมีคำสั่งชี้ขาดคดีปกครองนั้นใหม่ได้ในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ศาลปกครองฟังข้อเท็จจริงผิดพลาดหรือมีพยานหลักฐานใหม่อันอาจทำให้ข้อเท็จจริงที่ฟังเป็นยุติแล้วนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญ วงเล็บสอง คู่กรณีที่แท้จริงหรือบุคคลภายนอกนั้นมิได้เข้ามาในการดำเนินกระบวนการพิจารณาคดี หรือได้เข้ามาแล้วแต่ถูกตัดโอกาสโดยไม่เป็นธรรมในการมีส่วนร่วมในการดำเนินกระบวนการพิจารณา วงเล็บสาม มีข้อบกพร่องสำคัญในกระบวนการพิจารณาพิพากษาที่ทำให้ผลของคดีไม่มีความยุติธรรม วงเล็บสี่ คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นได้ทำขึ้นโดยอาศัยข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายใดและต่อมาข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญซึ่งทำให้ผลแห่งคำพิพากษาหรือคำสั่งขัดกับกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในขณะนั้น การยื่นคำขอตามวรรคหนึ่งให้กระทำได้เฉพาะเมื่อคู่กรณีหรือบุคคลภายนอกไม่ทราบถึงเหตุนั้นในการพิจารณาคดีครั้งที่แล้วมา โดยไม่ใช่ความผิดของผู้นั้น การยื่นคำขอให้พิจารณาพิพากษาคดีหรือมีคำสั่งใหม่ต้องกระทำภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ผู้นั้นได้รู้หรือควรรู้ถึงเหตุซึ่งอาจขอให้พิจารณาพิพากษาหรือมีคำสั่งใหม่ได้ แต่ไม่เกินห้าปีนับแต่ศาลปกครองได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาด พบว่า ข้อต่อสู้ของทนายความยิ่งลักษณ์อ้างว่า เคยพยายามนำเสนอข้อมูลพยานหลักฐานว่ารัฐบาลเพื่อไทยชุดปัจจุบันได้มีการนำข้าวในโครงการจำนำข้าวที่อยู่ในสต็อกออกมาขาย และขายจนได้เงินจำนวนมาก โดยมีการนำเสนอต่อศาลปกครอง แต่ศาลปกครองสูงสุดไม่รับเข้ามาอยู่ในสำนวนการไต่สวนในชั้นศาลปกครองสูงสุดด้วยเหตุผลว่าเลยกำหนดเวลาในการส่งเอกสารให้ศาลปกครอง ทำให้ทีมทนายความจะใช้ข้อต่อสู้มีพยานหลักฐานใหม่อันอาจทำให้ข้อเท็จจริงที่ฟังเป็นยุติแล้วนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญ เพื่อขอให้ศาลปกครองรับเรื่องไว้แล้วพิจารณาคดีกันใหม่ จะได้นำเสนอข้อมูลตัวเลขการนำเข้าไปขายได้เงินเป็นแสนล้านบาทมาเสนอต่อศาลปกครองบนเป้าหมายคือ ทำให้ยิ่งลักษณ์ชนะคดีไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียวเรื่องนี้มีได้สองทาง หนึ่ง ศาลปกครองกลางอาจจะรับคำร้องไว้แล้วให้มีการพิจารณากันใหม่ตามที่ยื่นมา สอง อาจไม่รับคำร้องเพราะเห็นว่าประเด็นที่ยื่นไปไม่เข้าองค์ประกอบตามมาตรา เจ็ดสิบห้า ที่จะทำให้การนำเรื่องนี้มาพิจารณาใหม่อีกครั้งก็อาจออกแนวนี้ได้เช่นกัน มุมวิเคราะห์ของดอกเตอร์ณัฐวุฒิวงศ์เนียม นักกฎหมายมหาชน ให้มุมมองทางกฎหมายภายหลังทนายความยิ่งลักษณ์รวมถึงแกนนำพรรคเพื่อไทยเตรียมฟ้องคดีใหม่ต่อศาลปกครองสูงสุด เพื่อให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่ต้องจ่ายเงินหมื่นล้านบาท โดยดอกเตอร์ณัฐวุฒิกล่าวว่า ข้อเท็จจริงที่กระทรวงการคลังสั่งให้จ่ายและศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งแก้ให้จ่าย หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาทนั้น ตรงนี้ไม่อาจนำข้อเท็จจริงมารื้อร้องฟ้องใหม่ได้ เพราะไม่ใช่การขอให้พิจารณาคดีใหม่ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา เจ็ดสิบห้า เพราะการพิจารณาคดีใหม่ไม่ใช่การอุทธรณ์ซ้ำหรือการฟ้องซ้ำในประเด็นเดิม แต่เป็นการร้องขอให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ในกรณีที่มีเหตุพิเศษที่กฎหมายกำหนด คำขอให้พิจารณาคดีใหม่ถือเป็นคำฟ้องจึงอยู่ในอำนาจพิจารณาของศาลปกครองชั้นต้น แม้ว่าจะมีเหตุแห่งการขอพิจารณาคดีใหม่ แต่ศาลจะพิจารณาจากพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงที่ปรากฏ หากศาลเห็นว่าการวินิจฉัยเดิมถูกต้องและสมบูรณ์แล้ว หรือเหตุที่ยกมาไม่เป็นสาระสำคัญที่จะทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลงไป ศาลอาจมีคำสั่งไม่รับคำขอไว้พิจารณาได้ และการมีกลไกการพิจารณาคดีใหม่ในคดีปกครอง ช่วยให้เกิดความเป็นธรรมและสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานใหม่ปรากฏขึ้นภายหลัง หรือมีเหตุอันมิอาจก้าวล่วงได้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคำพิพากษาหรือคำสั่งเดิม ทำให้กระบวนการยุติธรรมทางปกครองมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ส่วนประเด็นจะนำหลักฐานเรื่องยอดการขายข้าวค้างในคลังที่ได้นับแสนล้านบาทไปฟ้องนำยอดเงินมาใช้หักลบกลบหนี้เพื่อไม่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์จ่ายมาพิจารณาแยกได้สองส่วน ส่วนที่หนึ่ง หากทนายผู้ร้องของนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ยื่นข้อเท็จจริงนี้ไปในคดีดังกล่าวแล้วแต่ศาลไม่รับ โดยวินิจฉัยยกคำร้องระบุว่าเลยขั้นตอนการแสวงหาข้อเท็จจริง ทำให้ข้อเท็จจริงไม่เข้าสู่สำนวนเดิม อาจนำไปสู่การฟ้องในข้อเท็จใหม่ มิใช่ในเรื่องเดิมได้ ส่วนที่สองต้องพิจารณาดูว่ายอดการขายข้าวค้างโกดังที่ทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์อ้างว่าจะเป็นหลักฐานใหม่นั้นเป็นพยานหลักฐานใหม่หรือไม่ที่สามารถนำมาขอรื้อฟื้นคดีได้ตามกฎหมาย เพราะเป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในสำนวนคดีเดิมอยู่แล้วและศาลได้พิจารณาไปครบถ้วนแล้วในกระบวนการพิจารณาคดีที่ผ่านมา ดังนั้นแม้ทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์จะมีความประสงค์ที่จะยื่นหลักฐานเพื่อขอเปิดคดีใหม่ แต่ตามหลักกฎหมายและเงื่อนไขการรื้อฟื้นคดีในศาลปกครองนั้นทำได้ยากมาก โดยเฉพาะเมื่อคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดถือเป็นที่สุดแล้ว และประเด็นที่อ้างว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่อาจไม่เข้าเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนื่องจากเป็นข้อมูลที่เคยอยู่ในสำนวนคดีเดิมแล้ว ดังนั้นโอกาสที่จะสามารถฟ้องใหม่หรือรื้อฟื้นคดีจำนำข้าวได้สำเร็จนั้นค่อนข้างจำกัด เว้นแต่จะมีพยานหลักฐานใหม่ที่ชัดเจนและสำคัญอย่างแท้จริง ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในกระบวนการพิจารณาคดี และเข้าเงื่อนไขที่กฎหมายระบุไว้ทุกประการ ขณะที่มุมวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการเดินทางกลับประเทศไทยของยิ่งลักษณ์นักโทษหนีคดีตามหมายจับของศาลฎีกา ที่ถูกตัดสินจำคุกห้าปีในคดีจำนำข้าว ดูแล้วยังไงปีนี้คงยากที่ยิ่งลักษณ์จะกลับมาได้ และเผลอๆหากแพทองธารยังเป็นนายกต่อไปเรื่อยๆในช่วงสองปีต่อจากนี้ หากไม่ยุบสภาเสียก่อน ทักษิณชินวัตรก็คงไม่ยอมเสี่ยงพายิ่งลักษณ์กลับมาโดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวตามรอยเท้าตัวเอง เพราะลำพังแค่ปมชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ทักษิณยังบักโกรกเอาตัวไม่รอด หากยิ่งลักษณ์เดินตามอาจทำให้รัฐบาลลูกสาวพังต่อหน้าต่อตา แผนพายิ่งลักษณ์กลับมาจึงต้องเบรกไว้ก่อนเพื่อเคลียร์ทางให้เรียบร้อยกว่านี้ ขณะเดียวกัน เชื่อว่าการที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้เงินหมื่นล้านบาท คงยิ่งทำให้ทักษิณคิดหนักสำหรับคดีตัวเองที่ศาลฎีกานัดไต่สวนข้อเท็จจริงปมชั้น สิบสี่ ในวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน เพราะสัญญาณหลายอย่างดูไม่ค่อยดีกับทักษิณ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ